สบายดีพี่น้องเมื่อสุขุสุคนนะจ้าพาร้านมานั่งหลีดเฮือนแม่เฒ่าแหวนเด้อมาเบิ่งแม่เฒ่าแหวนยิบคันหมักเบ้งพี่น้อง
ยิบบักเบงไกลสิฮอดวันศิลแล้วยิบบักเบง
ยิบคันหมักเบ้งเมียบุษาวันศิล
สามไปเช่าสี่ไปเช่า
พากันมานั่งหลีด
ยันไปตองเหี่ยวเลย
โอ้ย
โอ้ยลาดมันลง
บุญเอ้ยบุญเอ้ย
ง่ายง่ายง่าย
อ้าวเก็บแล้วบัดนี้
ง่ายเลยนั่งสบายกว่าล่ะ
ยานจะได้ยานลิงอ่ะเนาะ
เออบ่แม่นบ่มันสิเบิดจ้ะ บ่ได้เราไม่อีกจัง
ยิบคันหมักเบง
ค่อยอยากได้ไหม
เอาค่อยแล้วไม้ตายอยู่เอา
บูชาวันศีลนะพี่น้องนะ
บ่อยากได้ไม้ตายแบบนั้นนะมาเหล่าเนาะ
อื
ไม้ไฟบานนะครับ
ม
เออบอก
นี่
กายว่า
อืม
แต่เดือนสิบสอง
จนฮอดเดือนสิ
ไม่ฮะ
ไม้จะเอามาเลย
ฮอดที่เก่า
แล้วนะเพิ่นไม่จะแถวมา
อืม
ไปเดี๋ยวม้วนจะคืนเดี๋ยวนี้
ป้าฮุบไปเฉยปะนี้ สิฮุบหายป้าน้ำ
ให้แม่บุญมีแน่
เออ
เรามีของให้เรานี้
เอารถเอารถ
แม่นล่ะ
ข้าได้ช่องไว้กับแม่บุญมีวาน ไปจุ่งไว้อีกนี่บัดนี้ก็
ไปนี่คันหมักเบงพี่น้อง
ไปอย่างนี้
ยังสบายอีกได้ห้ากาบคู
ตัวได้จักคูละสาปาน
เด้อ
หนึ่ง
ไปสองสามตัวนี้แล้วเราก็ยิ้มให้เจ้า
เออยิบให้คอยคูหนึ่งกับพ่อดอกคอย
เพิ่นบักกกกล้วยว่านี้แหละเพิ่นใบตองเพิ่นลายแล้วเพิ่น
อันเวียนบูชา
ฝากมาให้เด็ก เด็กพอได้บูชา
เดือนหน้า
มื้ออื่นละมาจำกล้วยทางนี้กินเด้อมื้ออื่นเด้อ
อ้าว ไกลละเด้หาน
ได้งามมาได้สะ
งามหานั้นแล้วฮะ
เออ
อ่าจักจักจักกาบมันนะ
เออหมู่นี้จะห้ากาบบ่ตุ
เก้าเฮ็ด
เจ็ดกาบ
ย
เรายิบแต่ห้าก้า
หมู่นี้จะห้ากาบ
คอยก็คือการคอยยิบใหญ่บ่เป็นได้คันห้ากาบพอได้อยู่ฮอดเก้ากาบเจ็ดกาบแล้วก็ไปแล้วบัดนี้
บ่ คอยคอย
เออ
คอยเขียนเข้าทะเล็กทะน้อย
อืม
มันก็ค่อยเป็นไปแล้ว
ก็ได้
ยิบทำห้ากาบนั่นได้อยู่หักบ่งาม
บ่งามกะจ้านะลายเทื่อมันก็เป็น
งามบ่งามกันย่านะเหรอ
อืม
เฮาแล้วก็เพิ่นแม่เพิ่นบ่เตะลงมาย่านะ
นั่นพี่น้อง มานางลินเฮือนแม่เฒ่าแม่นเด้อ
ของเบะนี่เลยปาน
โชคชัยโชคชัย
โอ้ใบบุญคานขี้ดินทรายเลยพี่น้อง
คือประจังเนี่ยเพิ่นก็ยังบ่เตะเพิ่นก็ยังเอา
บังบุยเอ้ยอีบังบุยบุยบัง กินยังหะเก็บยังหะเก็บยังหะแอะเด้อ แอะแอะเด้อลูกเด้อ
ได้เกากาหมูฮะ
พวก
เลย
เก็บในมังในนั่นใน
ตามไป
มาคนเลยเนี่ย
ในมะขาม
วันนี้
มาแล้วเจ๊กาบมาล่ะ
มามามา มาไป
เจ็ดไหน
เบิ่งไก่แล้วก็ลายแต่จะยัวยัวอยู่ไก่ก็ได้เต็มกลางเฮือน
เออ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  ยังกิ้งนึงเจ๊กาบมา
ยังตัวเลยยังกิน
อ่า
อ่าอันนี้ก็ห้า
อันนี้ได้จ้ะ
อืม
อันนี้เก้าอันนี้ก็เจ็ดอันยังกิ้งนึง
อืม
อันนี้ได้จ้ะนี่ยัง
อันเก้ากาบน่ะก็ได้กิ่งหนึ่งอันเจ็ดกาบน่ะก็ได้กิ่งหนึ่ง
อ่ะเก้า
บ่มี
ทำเฮ็ดบ่ให้มันแล้วก่อน
เอาคำเฮ็ดบ่เป็นเว้าดาวๆดีๆ
ฮะ ฮะ เอา
เอามาโน่น
เท่าบ้านเท่าเมืองแล้วเว้ยได้เห็นบ่เป็นว่ะ
ตัวใด ตัวใดตัวใด
ไม้ค่ะมันหมดไม้เลยได้นี่
อ่ามีแต่เตือกแล้วเบิ่งไปพันไม้ก็ มาสิไปพันไม้ให้
อืมมีแต่เตือกอะไรแหละ
เลือกแล้ว
เตือกบ่เป็นมัน
ติวเตือกอะนะ
บ่แม่นติ้วมันเตือก
ตาโตบ่เป็น แล้วก็
เพราะ
ยังจะกล้าบัดนี้ฮะยังห้าบ่
ยินบ่ป่าน
เอองามได้ดังปาน
ไป
เออยังเจ็ดคือ
ค่ะปาน
จะไปเฮือนบักทิ้งแล้วหัวควันไว้อีปลาเจิงนั่นน่ะ
เจ้า ยังเจ็ดคือเจ้านี่
ปลาเจิงเดียว
ปลาเจิงเลยมาบ่เอาลูกหลานกับเจ้าบักทิ้งเมียมันน่ะ
กินยังหัน ใครมันทะเทิดทะเทศอย่างไปเอาผัวอยู่พุ่น
ว่าว่าปลาเจิงบ่
อ่าบักทิ้ง
ลูกหาซื้อปลาเจิง
เออ
บักทิ้งใช่ชื่อไหนแต่
ทิ้งมันก็เอิ้นแหละไปใช่แล้วปลาเจิงอ้ากันจะเอาเฮ็ดลานไปขัดปลาเจิงบักคิบักคินแล้วกันจะใช่ชื่อว่าบักนี้เจอว่ะ
<laughs>
ไปเอากับปลาเจิงว่ะหัวเดียวเลยบัด มีบัด
อืม ที่มันด่าหัวเจ้า
อาจารย์
บุงเอ้ยใบบุงเอ้ยมาพี่ลูกมาพี่
มันไม่ได้แล้วหัวมัน
มาเอาลีกมามาหน่อยมา
โทษทิ้งแล้วเฉยปลาเจิงอะไรมันมันมาแล้วทิ้งว่าอันนี้แหละปลาเจิง
เป็นวันทะเทิด
ทิ้งไฟดินได้ทิ้งกะ
อ่าลิ้นแล้วเขาบอกจะให้มันนอน
เขาบอกให้มันนอน
เอาเงินให้แล้วก็ลิ้นลิ้นน้ำเก่าแล้วลิ้นพอมันบ่อยากนอนทะเล
เอาเพิ่นเก้าเราอยู่ดีเฮเรามากช่วยลิน
อืม
ตายเพียงมันเทนวดเมื่อนั้นก็เราเออว่ะ
สิบห้า ลินเล็ด
กลายเป็นผู้บ้าไม่เลยเลยว่ะ
ภาษาเรามากได้ลินเล็ดนะ
อืม
สิบห้านะ
เขาก็ให้ลิ้นไอ้น้องเจ้า
บ่มีเงินเขายังเอาให้
ไม่มีเงินเขาก็เอาให้นั่งลิ้นแล้วก็ปูหัวเข้าลิ้นน้ำเขาเลย
เออ
ลิ้นแล้วก็มันเมื่อยแล้วเขาก็ย่าแล้วก็ ทำคนชู
คนพ่อนั้นน่ะพอตายน่ะ
ท่าน
เฮ็ดไปให้มันช่วงปาน
อืม
สู้
ก็บ่ตายคนเฮาค่ะ
อืม
เก้าปีไป
นี่นาง นางใบบุญ
พันแนว
ใบบุญคนสวยนางเอกของช่องแม่จีดเด้อจ้ามาแล้วมาแล้วล่าพ่อนไว้จึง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 
อ้าวพรกับคำงามนะเจ้าเจ้าเจ้า
จึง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  <laughs> ยิ้มนะยิ้ม
เป็นตาเตะเลยเดี๋ยวเอาเอาเอาเบิ่ง
ยิ้ม จึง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 เอาเอาเมาอายเมาน้องเมาแล้วเมาเมาแล้วเมาแอวอ่อนแอวหวานเมาบ่ได้บ่ได้ดังยืนพ่อนจำดีแล้วว่าลูก
ฟ้อนกับจักฟ้อนเนี่ยเดี๋ยวทั้งเบาอยู่ฟ้อน
<laughs> ลึงจึงลึงจึงลึงจึงเอาจึงลึงจึงลึงจึงลึงจึงหวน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 ฝนพ่อนี่พี่น้อง พ่อนแล้วมาลินเฮือนแม่ฒ่าแวนเด้อพาลูกพาหลานมานั่งลิน ให้มันข้ามข้ามสามมืดพี่น้องเอ้ย เลยเฮือนแม่จี้กะ เฮือนใกล้กันพี่น้องเอ้ยยืดใส่กันกระถึง
เอาลาวอันนี้เพิ่นก็ฮักล่ะ
จึงลึงจึงลึงจึงลึงจึงจึงลึงจึงลึงจึงลึงจึงให้แต่งอนลึงจึงลึงจึงได้ได้เด้เอางอนให้เบิ่งบ่เนาะ
ไม่
ปีหน้ามาได้กว่าคนงามคนโก้คนโก้คนเท่คนเท่คน
เออเฮ็ดบ่
เอาไปฉบัน
ปูดำขยำปูนาจับ
อีว่า
ก็ไปตลอดเออกะมันได้ปะ
ปูมาคว้าปู ทะเลสนุกจริงเอ้ยละ
อีว่า
ขึ้นเลย
เลยนานไป
ขึ้นขึ้นเอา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 นางสิใส่ได้ลูก
ปูละเฮนอนไปหลับไปเด้อพะสินอนหลับไปแล้วไปดิเอา ตุบตัวเตรียม
ใส่ได้
ลูกเราไปอยู่ค่ะหมอ
เตรียมลุกลุก
ไป เพื่อนเขาก็ส่งว่าไม่ชี้เงินเต้นเดือนละพันเดือนละพัน
ตัวตัวเตรียมเตรียมออกมาจากไข่จะนอนตัวใหญ่ลูกไข่กันเนาะกระดึบกระดึบไปกระดึบกระดึบไปดึบดึบไป
โตอีว่าเฉยๆยังบ่ได้ไปดอก
บนใบไม้อ่อน อ่ะเด้เด้เด้
ไปเอา
นางเดือนก็มาอุ้มหลานพี่น้อง
ได้เก่งใจ
ฮะ
สบายดี
ไม่
โชคไส้ก็อยู่น้ำนางเดือน
หับแขก
มาหาบ่ได้เห็นเลยมาหาเป็น
โอ้เมื่อสวรรค์
เบอร์อันมือมืออะไรมาหาว่าสิมาอุ้มเห็นถ้าลูกกินฮอตกินฮอตอ้าลูกอินว่าแบบฮอตอุ้มอยู่สวรรค์ไปแล้วว่าป้าก็ว่าให้ไปไกล
ใช่
การกระเบื้องคลิป
มาแล้ว
คนจัก
ไปจีนมาได้มาแล้วได้อยู่
เออ
เด้อบัดนี้ หากมาแท้
ไปเพียงตะแขก
ไอ้โดด
เออ
มาเบิ้ลค่ะ
อ่ะตีมาเลยนางใบบุญพี่น้องฮะตีมา
เห็นแล้ว
ตีมาหน่อยฮะบ่ย่านย่านอะไรย่านลีกฮะฮะฮะ
ไก่
โอ้ย
อืม
ได้นะต่ออยู่
ม่วนปานนั้นถูก บ่ส่วนปลานี่
เจ้าตัวนี้
ปลาก็ยักไป
เจ้าตัวโบมาตนา
ไอ้ม่วนแห้งเนาะ
ตำหลังเดินน้องเน่งน้องเน่ง
ลมน้ำปลาเพิ่น
บ่เมื่อเพิ่นมา
มันมีแต่ฮัก
อ่าเออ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 
น้อยบ่ล่ะ
เป็นตาลูนเบิ่งดีกว่า
ลมน้ำปลาเดือนพี่น้อง
ไปเอาไม้มาให้
อืม
มายามใดลมขาดสาย
พอไม่ใช่บ้านเล็กแล้วมันป่งมัน
เออกันบ่มืออื่น
นะ
อืม
จืดมันมือค่ะ
เออ
นั่นล่ะ
บ่มัน
อีกสองมือก็เต็มสี่เดือนแหละ
มันบ่ได้
มื้อนี้ก็สองแล้วได้ยี่สิบสองวันที่ยี่สิบสี่เพิ่นเกิดพี่น้องก็เต็มสี่เดือนแล้วถ้าโศกใส่
เอาไปตรงให้
อ่าอ่า
ไม่ยิ่งมันเอาบ่ได้
ไอ้เด้อคือผู้เฒ่านี่ก็ตวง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 
เฮียนว่า
อืม
ไอ้ไปเฮียนบ่
นมกินก็หมดแล้วโศกใจเพราะยังบ่ทันได้เงิน เพื่อหมดเดือน
กระเดียวบักชิว
พอแห้ง
โอ้มันก็จ้างอันนั้น
อือไปหาติดนี่เอาเงินเอานมให้มันแล้วนะมื้อแลงอืม
เอาไปข้าง
วีนมแล้วไปบักเนอแล้วบักเนอเอานมน้ำเวียดเลยพี่น้อง
มาแล้วอุ้มตลอดเลย
อืม
ขายเครื่องอยู่กับป้าหาเลย
คืออย่าเอาบ่ได้ขายเครื่องบ่
ไปใส่
มาย่างขายอยู่ยังไม่ได้ขายเดี๋ยวนี้
เออ
เอาออกคือจะกกมัน
เอาหนา
อืม
อาจจะลงไปลิ้นบ่อาจจะอยู่รักสามบ่
อืม
ไปบ่
อืมอืมโอ้ว้าวโอ้อืมอืม
ลมออกนะ
อืมลมแหละ
ลมจะเท่าไหร่
คะแนนดูว่าวน้ำมัน
เอานำถ้ามาได้เถื่อค่ะไม่ได้เงียบเลย
คะแนนดุเล่า
ลมมาพ้นนี่ค่ะ
ดูว่าวดูลมเหรอเด้อืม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 
บ่สบายแน่ดิ
เปลี่ยนอากาศ
เอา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 พี่น้องมาแล้วไปบุงฮั่นฮั่นฮั่นอีหยังล่ะเผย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 ฮะ
งาม
อ้าวหายอีก
ไอ้คู่นึงนะของเจ้ากันสาวแล้วเมื่อนั้นก็เอแล้วเจ้า
นี่แหละดอกไม้อะไรสิ
ดอกไม้
ดอกไม้ก็เอาดอกอันนั้นอ้าว
ดอกเพียงคะแนน
ดอกหักเด้ซะ
ดอกหัก
โอ้ยปันอึดดอกหักพูนอยู่นอก
ใส่
นอกพูนหนทางพูน
โรงเรียนผู้เนาะ
ตังโรงเรียนอยู่โรงเรียนก็ต้องโรงเรียนน่ะก็มีบ่ดืดในหัวฮะ
ดอกอีกนั้นหลายแท้
โอ้ดอกหักอีกออกขาวก็มีนะ
หนาว
ไปเอา
ได้นะ
ได้อยู่ ให้พี่น้องคันมักเบง
ไม่
ให้ลานนิบให้เด้อครูหนึง เอาคลิปนี้มาฮอนในไลฟ์ไปก่อนพี่น้องฝากติดตามคลิปหน้าขอบใจทุกไลค์ทุกคอมเมนต์เลยจ้าไลฟ์ไปก่อนบ๊ายบาย